Morning morning ตื่นขึ้นมาก็ ทำงานบ้านไปด้วยฟังข่าวทุกช่อง ติดตามเพื่อนๆ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆยูทูบ เบอร์ทุกช่องนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ดื่มน้ำวันนั้นเหรอ <laughs> มีคนถามเข้ามาว่า Vivi ทำข้าวจี่ทำไข่ปิ้งเป็นจะแซ่บ แซ่บอีหลีหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้เมื่อวาน Vivi นึ่งข้าวเหนียวยังเหลืออยู่ Vivi จะ ทำข้าวจี่อีกวันนี้มันหนาว มันเข้ากับหน้าหนาว เดี๋ยวจะพาไปทำข้าวจี่ จะพาไปทำข้าวจี่นะคะ ทำงานบ้านไปด้วยไง Vivi ทำงานบ้านไปด้วย ทำงานบ้านไปด้วยนะ ฟังเสียงพิณ บ้านเราตอนนี้เนาะเสียงพิณหน้าหนาวเข้ากับบรรยากาศเกี่ยวข้าว โอ้ยอยากกินข้าวเมาเด้ <laughs> อยากกินข้าวเมาเด้ว่าซั่นนะ พี่ดุษณีเอาข้าวเมาให้หน่อย อยากกินข้าวเมาหน่อยเด้ ข้าวเมาเด้อข้าวเมาเด้อ ต้องดูแลบ้านต้องดูจะตัด โอ้ยดอกไม้มุมนั้นก็ดอกไม้สวยๆดอกไม้ ดอกไม้ก็อยู่ บ้านอยู่กับดอกไม้นี่แหละค่ะอยู่กับดอกไม้นี่แหละ เห็น Vivi ไหม ทำงานบ้านไปด้วย ไข่ ดูแลบ้านไปด้วยค่ะไข่ดูแลเพราะว่าข้างนอกมันหนาวก็เลยต้องอุ้มต้นไม้เข้ามาข้างใน นะคะเพื่อนๆเนาะ มันหนาวต้องอุ้มเข้ามาข้างใน บางครั้ง เพราะวันนี้วันหยุดเราไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะ ไม่มีเสื้อสีม่วงไงก็จะใส่สีแดงนี่แหละ วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะวันหยุดเนาะวันหยุด สีแดงแรงฤทธิ์ไม่ใช่วันนี้วันอะไรวันเสาร์วันหยุด ไม่มี สีม่วงหรอกค่ะคิดถึงบ้านเนาะ ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว สมัยก่อนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็จี้เขาจี้เลี้ยงลูก <laughs> ปิ้ง จี้ข้าวจี่ผู้ใดรู้จักข้าวจี่ยกมือขึ้นเดี๋ยว Vivi สิพาไปทำข้าวจี่วันนี้ วันนั้นทาไข่ มันง่ายทาไข่แล้วก็ไข่มันได้โปรตีนใช่ไหมคะแล้วก็ โรยเกลือนิดเดียว เนาะมันหน้าหนาวแต่อยู่บ้านเราอะ เพิ่นสุมไฟมันเฮ็ดกองไฟปิ้งอยู่กองไฟแม่อุ่นๆนั่งผิงไฟไปด้วย เนาะ คิดฮอดเนาะ ลมวอยวอยเข้า ลมหนาวพัดมาที่นี่ก็ทั้งฝนตกอากาศปีนี้เป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกบนภูเขามองไปมองมันมืดตื้อๆบนภูเขามีแต่หิมะ Viel Schnee เอาเดมแบกยายหิมะ <laughs> ลากเสียงยาวเหลือเกินไปนั้นเดี๋ยวจะพาเข้าครัวไปจีข้าวจีนะคะ ลมบ่อยๆเกี่ยวข้าวแล้วเด้อว่าซอยๆว่าซั่น <laughs> สมัยก่อนเราไปดูหมอลำซอยๆซอยๆช่วงนี้โอ้ยอยากกินสะเดาซอยๆผักกระเดากินกับหยังกระแซบว่าจะลวก <laughs> อันนี้ซอยแบบสุภาพ ซอยอารมณ์ดีแต่เช้าดื่มน้ำชาไปแล้วค่ะก็เลยอารมณ์ดี เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งวิจะพาไปจี่ข้าววันนี้จะทากล้วย เขาจี้ท่าไข่ท่ากล้วยแจกแจกแจกไปวันนี้จะพาไป ชอบมัน วันนั้นไข่ปิ้งไหมแซ่บแซ่บใส่พริกไทยใส่ ซีอิ๊วขาวใส่ง่ายๆแล้วก็ตีตีใส่ แป้งโกกีโอ้ยแซ่บหลายคลิกก็มาดูค่ะ ช่อง Vivi สาระดีดีวิธี เลี้ยงดอกไม้ดูสิ อุ้มข้างนอกไม่มีแล้วค่ะตอนหน้าร้อนที่เห็นดอกไม้สวยๆหมดไปแล้วเอาไปทิ้งแล้วก็ขนลง Keller ไปหมดแล้วจะเหลือแค่นี้แหละ จะเหลือที่ต้นนี้หน้า หนาวต้องอุ้มเข้ามานะคะต้องอุ้มเขาเข้ามา ต้องอุ้มเขาเข้ามาตะกร้าตะกร้า จะ ดูไข่ ไข่เต็มเลยเดี๋ยวยังไม่ทุบเดี๋ยวไปเอาสากมาตำไข่ด้วยนี่ไข่จะเอาไปปิ้ง ไข่ เลี้ยงต้นไม้ด้วยไข่นะคะฝั่งทาง เรืออยู่สองต้นนี้ ต้นกินาเดียม ต้นนั้นก็อุ้มมานะคะต้นนั้นก็อุ้มมาต้นนี้ก็ยังเหลือดอกอยู่ เอ้า ดอกกล้วยไม้วิทำไมล้มอย่างนั้น ดูสิ เวลาทำกับข้าวเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วนี่กินทุกวันแกงอ่อม ผักอีตู้สิก็จะเอาไปทิ้งแล้วมัน จะรกบ้านนะคะ สงสัยเวลาทำกับข้าวก็เด็ดเลย <laughs> เนาะ วิธี ดูแลต้นไม้ก็มีนี่ค่ะต้นนี้มันยาวเดี๋ยวจะลากออกมาก่อน ยาวๆเลี้ยงเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะคะ ทำกับข้าวเสร็จเปลือกไข่เอามาใส่ต้นไม้ ต้นไม้ก็จะมีแต่ดอกแข็งแรงมีแต่ดอกใหญ่ๆดูสิ ดกดกอันนี้ทำไมถึงเซต้นนี้ เดี๋ยวมาจัดต้นไม้ อ้าวงอกอีกแล้วต้นนี้เขางอก อุ้ย งอกใหม่อีกแล้วงอกอุ้ยตายแล้วงอกใหม่อีกแล้ว ป้าทบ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 พวกบักโมบักแตงที่มันจะดอกง่ายๆดอกนะคะแข็งแรงนะคะอันนี้ก็ดูสิอุ้มเข้ามา กำลังงอกหมดแล้วนะ อันนี้ยาวยาวต้นนี้ยาวยาวมากอุ้มมากำลัง สว่างหน่อยเดี๋ยวจะเปิดผ้าม่านกั้งก่อนเดี๋ยวจะเปิดผ้า มันมองเห็นภูเขาข้างนอก มืด นะคะความสุขวิวิก็อยู่กับบ้านนะคะ จัดบ้านจัดบ้านจัดสวนหน้าร้อน ตอนนี้สิ้นเดือนนี้จะประกาศขายแล้วนะคะทุกอย่างนี่วีเอาไป วีเอากลับบ้านไม่ได้ก็ อาจจะกลับแต่ตัวนะคะทุกอย่าง ทุกอย่างประกาศขายบ้านก็ สิไปนั่งอยู่เถียงนา <laughs> บ้านสวนก็ไม่มีใครอยู่พ่อแม่ก็เสียตั้ง6 ปี 7 ปีแล้ว บ้านสวนขอนแก่นบ้านในเมืองก็ คุณหมอบอลลูกชาย ลูกไส้โทษลูกไส้เดียว ลูกชายคนเดียวอยู่ นี่คุณหมอบอลก็อยู่ ขอนแก่นนั่นแหละ ตรงหน้าเซ็นทรัลนะคะ ดูวีเอาไม้เสียบเอาไว้มันยาวตัดออกแล้วนะนั่นมันขึ้นอีก เราดูแลเขาดีเขาก็ ดีต่อตาต่อใจค่ะวิชอบปลูกต้นไม้มัน ดูอันนี้3กระถางก็เอาเข้ามานะ เนาะเอามาประดับ เอามาประดับ ไม่รู้จะไปยัดไปตอกตามซอกตามซอยทางไหน เอามาประดับประดา